สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับการสร้างวินัยในตนเองให้กับเด็กปฐมวัย และในวันนี้เราจะมารู้จักกับทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับการเกิดวินัยในตนเองกับเด็กกันค่ะ เพราะอะไรถึงต้องรู้ทฤษฎีเหรอคะ ก็เพราะว่าเราจะได้เข้าใจว่าเพราะเหตุใดเด็กถึงแสดงพฤติกรรมดังกล่าวนะคะ และรู้ว่าควรจะปลูกฝังอะไรอย่างไรในช่วงวัยไหน เพื่อให้เกิดเป็นวินัยที่แท้จริงในตัวเด็กและติดตัวเด็กไปจนโตค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรู้จักทฤษฎีแรกกันเลยนะคะ และทฤษฎีแรกที่เราจะมารู้จักกันนะคะ นั่นก็คือทฤษฎีการเกิดวินัยในตนเองของเมาเลอร์ค่ะ เมาเลอร์เขาเชื่อว่าการเกิดวินัยในตนเองของเด็กเนี่ยจะเริ่มจากตั้งแต่แรกเกิดเลยค่ะ จนกระทั่งโตขึ้น และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่หรือผู้ที่เลี้ยงดูกับเด็กค่ะ เด็กๆนะคะก็จะเลียนแบบพฤติกรรมคำพูดบุคลิกลักษณะของคุณพ่อคุณแม่หรือบุคคลที่เลี้ยงดูนะคะ ตัวอย่างเช่น ถ้าเด็กๆอยู่ในครอบครัวที่ใช้คำพูดเสียงดังเอะอะโวยวายหรือพูดจาไม่สุภาพนะคะ เด็กๆก็จะไม่รู้หรอกค่ะว่าสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ไม่ถูกต้องเด็กก็จะเลียนแบบคุณพ่อคุณแม่ เพราะคิดว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ดีงามแล้ว และอยากทำตามคุณพ่อคุณแม่ค่ะ เพื่อให้คุณพ่อคุณแม่เกิดความพึงพอใจ และลักษณะการมีวินัยในตนเองของเด็กนะคะ จะค่อยๆพัฒนาตั้งแต่เด็กแรกเกิดเลยค่ะ จนกระทั่งเด็กโตขึ้น แต่ถ้าเด็กคนไหนนะคะ ที่ไม่มีวินัยในตนเองหรือขาดวินัยเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าตอนเด็กๆ ตั้งแต่วัยทารกเลยค่ะ ขาดการเรียนรู้ขาดการอบรมเลี้ยงดูที่เหมาะสมจากคุณพ่อคุณแม่นะคะ ไม่เพียงแต่คุณพ่อคุณแม่เท่านั้นนะคะ แต่ยังรวมถึงผู้ใหญ่หรือผู้ที่ใกล้ชิดกับเด็กด้วยค่ะ สรุปง่ายๆเลยนะคะ ว่าการเกิดวินัยในตนเองกับเด็กเนี่ยเริ่มตั้งแต่วัยทารกเลยค่ะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการตอบสนองเด็กทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ ดังนั้นนะคะ คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ที่เลี้ยงดู จะต้องตอบสนองทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจในทางที่เหมาะสมนะคะ เมื่อเด็กหิวก็ควรจะได้ทาน เมื่อเด็กรู้สึกไม่สบายตัวก็ควรจะได้รับการดูแลนะคะ หรือรู้สึกเหงาก็ควรจะมีคนไปเล่นด้วย พูดคุยให้เกิดความความสนุกและความอบอุ่นใจนะคะ นอกจากนี้ พฤติกรรมของคุณพ่อคุณแม่เลยค่ะ เป็นสิ่งสำคัญมากที่จะทำให้เด็กๆเลียนแบบ เนื่องจากว่าเด็กอะเริ่มรักละ เริ่มรู้สึกผูกพันกับคุณพ่อคุณแม่ละ แล้วก็เลยเริ่มที่อยากจะเลียนแบบพฤติกรรมทั้งในทางที่ดีและไม่ดี ข้อควรระวังที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือคุณพ่อคุณแม่หรือผู้เลี้ยงดูเนี่ยจะต้องแสดงพฤติกรรมที่ดีที่เป็นแบบอย่างที่เหมาะสมให้กับเด็กค่ะ